สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับผมมัด เอ็ม จี เชียงรายอีกแล้วนะครับ มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าน้องมัดแบตเตอรี่ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจอดทิ้งไว้ กี่ชั่วโมงนะครับถึงแบตเตอรี่จะหมดนะครับวันนี้นะครับมัดจะมาสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับแล้วก็เปิดแอร์ด้วยนะครับว่าเขาทำได้กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้มัดก็มาอยู่ภายในตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมัดขอตั้งระบบทำความเย็นไว้ที่ต่ำสุดนะครับแล้วก็เปิดพัดลมเบอร์ห้านะครับเพื่อจะดูประสิทธิภาพสูงสุดของเขานั่นเองนะครับว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็ผ่านไป อ่าสี่ชั่วโมงแล้วนะครับตั้งแต่แปดโมงนะครับแปดโมงกว่าๆนิดๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วนะครับผ่านไปสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปเปิดดูด้านในด้วยกันนะครับสายแคมปิ้งตามมาเลยครับ โอ้โหเย็นมากท่านผู้ชมเบาะเปียกหมดเลยครับตอนนี้เดี๋ยวมันขออนุญาตเข้าไปนั่งแป๊บนึง ตอนนี้แบตเหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกินคาดมากนะครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เที่ยงนะครับเมื่อเช้าอ่าเราใช้ระยะเวลาประมาณแปดโมงนะครับเราเริ่มแต่แปดโมงนิดๆนะครับแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเราใช้เวลาไปสี่ชั่วโมงนะครับแบตเหลือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะลองมาบวกลบกันดูนะครับเกินคาดจริงๆท่านผู้ชม จะให้มัดอ่ารอทั้งวันนะครับคงไม่ได้นะครับเพราะว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอนนะครับผู้จัดการน่าจะบ่นแน่นอนนะครับเดี๋ยวมัดจะอ่าขอลองคำนวณตรงนี้ดูนะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อเช้านะครับ ลบหกสิบเก้านะครับ ใช้แบตเตอรี่ไปเพียง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าใช้แบตเตอรี่เพียง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมัดจะลองมาหารสี่ชั่วโมงดูนะครับ อ่ามันหารสี่ชั่วโมง อ่าชั่วโมงหนึ่งนะครับเขาก็จะอ่าเสียแบตไปที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาตีกลมๆไป แปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมัดจะเอา เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับหาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หาร เจ็ดจุดเจ็ดห้า เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะได้อยู่ที่สิบสองชั่วโมงนะครับเอาเป็นว่ามัดตีกลมๆไปเลยนะครับมันจะได้สิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงนะครับ สิบชั่วโมงนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับผม โอเคบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับท่านผู้ชมมัดก็กับท่านผู้ชมก็เห็นไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับ วันนี้นะครับมัดไม่สามารถทำให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผู้จัดการเห็นนะครับเดี๋ยว เดือดร้อนกันแน่นอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะครับเดี๋ยวมันไปขอปิดคลิปด้านนอกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกินคาดจริงๆนะครับสำหรับสายแคมปิ้งมันบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับสายแคมปิ้งแน่นอนนะครับที่เข้าไปในรถเมื่อกี้ที่เห็นไปพร้อมกันนะครับแบตเตอรี่เหลือถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใช้เวลาเพียงสี่ชั่วโมงนะครับถือว่าแบตเตอรี่เหลือเยอะมากๆนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับชั่วโมงหนึ่งนะครับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเขาทำมาได้ดีมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมัดไม่อยากจะให้สตาร์ททิ้งไว้เป็นสิบชั่วโมงหรือว่าถึงสิบสองชั่วโมงนะครับเป็นห่วงของเรื่องน้ำยาแอร์ตรงนี้ด้วยนะครับนี้ทั้งนั้นนะครับมันอยากให้สตาร์ทเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสอบถาม inbox เข้ามานะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับมัดขอฝากช่อง YouTube ของมัดด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มัดทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาด้วยนะครับวันนี้นะครับมัดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ